นิชากับมีมานานนะคะ การเป็นครีเอเตอร์กับมีมากกว่าแปดเดือนนะคะมากกว่าแปดเดือนนะคะเพราะว่านิชา เห็นมาตั้งแต่ปลายปีนะคะกสิเขามาสิบ สิบเอ็ดเดือนแล้วโดยซ้ำไปนะคะตั้งแต่เขาเพราะว่าในชีวิตของเฮามีทั้งการทำเพจมีทั้งการใช้ชีวิตมีทั้งแนวทางปฏิบัติอื่นๆมากมายที่เฮาสามารถที่จะคุยกันได้นะคะนิชากะนี่นิชาก็เชื่อว่า สามารถทำได้นะคะนิชาก็เฮ็ดอยู่เป็นบางครั้งนะคะแล้วก็ เพื่อนเขาก็แชร์ให้เราคนในครอบครัวเขาก็แชร์ให้เรามันก็เป็นการที่แบบว่า ซอยส่งเสริมรู้จักบ้างคนรู้จักเยอะแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆหรือเพจสวยๆอย่างนี้นะคะบางทีนะคะคนรู้จักเขาเขาก็มาคอมเมนต์นะโทรเข้ามานะคะเพราะว่า คือมันก็ดูแบบไม่เหมาะสมจริงๆนะคะต้องระมัดระวังนะคะแล้วเกิดว่าพอนี้มาไม่พอใจเราก็มาสแปมเราเกตว่างหินด้วนใหญ่นะคะฝนบตกอีกคือเก่าค่ะมือหนีนิชากะอยากมาทักทายมาพูดคุยนะคะก็มาสวัสดีทุกๆคนนะคะมาขอความเป็นเพจใหญ่ๆดีนะคะขอบอกเลยสำหรับผู้เป็นครีเอเตอร์รายใหม่นะคะคอมเมนต์ในเพจใหญ่ๆนะคะหลักพันหลักหลักหลายพันหลักหมื่นนะคะตลอดเวลานะคะตรงจุดนี้ปรับตัวเองนะคะตรงจุดนี้นะคะนิชาก็เอามาบอกสู่ฟังนะคะเพราะว่าบางที่นะนะคะ ปัญหาก็มีให้แก้ได้เป็นผู้ชายแล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะน่ากลัวมากๆนะคะทุกรูปแบบนะคะมีทุกรูปแบบต้องระมัดระวังนะคะตรงจุดนี้ไม่ใช่แค่เราจะทำอย่างเหมือนเราทำงานนั่นแหละค่ะทุกๆอย่างมันก็จะต้องมีการ อดทน แล้วก็จะต้องพยายามเพราะว่าถ้าพยายามพูดอย่างสุภาพไปคอมเมนต์ใครต้องคอมเมนต์อย่างสุภาพถ้าเราเป็นครีเอเตอร์เราก็ต้องเมนต์อย่างสุภาพแต่คนที่เขาไม่ได้เป็นครีเอเตอร์เขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเขาก็อาจจะนิชาก็เชื่อว่า สามารถทำได้นะคะนิชาก็เฮ็ดอยู่เป็นบางครั้งนะคะแล้วก็ เพื่อนเขาก็แชร์ให้เราคนในครอบครัวเขาก็แชร์ให้เรามันก็เป็นการที่แบบว่า ซอยส่งเสริมแล้วก็พยายามนะคะเพราะว่า ถ้าเข้าไปเยี่ยมเพื่อนบ่อยๆหรือไป อ่า เม่นเพื่อนบ่อยๆมีโอกาสกับกดแชร์ไว้บางทีเราไปแชร์คนที่เขา ต่างคนต่างเราเป็นพนักงานในบริษัทของเขาเป็นหนึ่งฟันเฟืองของเขาถ้ายอดวิวของเราสูงเขาก็มีคนเข้ามาติดตามบริษัทของเขาเขาก็จะมีโฆษณาค่าแท็กด้วยนะคะให้ตรงบริเวณบันทึกกิจกรรมตั้งค่าแท็กนะคะต้องตั้งค่าเพราะว่าถ้าไม่ตั้งค่านี่ก็คือว่าจะทำให้ ต่างๆเราไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะแต่เขาอาจจะบอกหูเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นครีเอเตอร์เขาก็แท็กมานะคะแท็กอะไรเก่าๆแบบว่าที่มันเป็นบรรยากาศเก่าๆมาแล้วทีนี้บางสมมติว่าอย่างเช่นการติดตามนี่รู้สึกว่าจะเห็นอยู่ทุกวันเนาะค่ะเนาะไม่รู้ว่ายังไงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปติดตามใครแล้วอยากให้เขามาติดตามเราก็ดูคลิปเขากดคอมเมนต์ให้เขาไลค์มากดคอมเมนต์มาอะไรต่างๆเพราะว่าทุกกำลังใจก็หมายถึงว่าการส่งให้นิชาด้านนิชาขึ้นไปตรงจุดนี้นะคะนิชาก็ขอขอบคุณเลยนะคะเพราะว่าถ้าบ่มีทุกคนนิชาก็บ่สามารถเติบโตมาได้เป็นเพจใหญ่ๆดีนะคะขอบอกเลยสำหรับผู้เป็นครีเอเตอร์รายใหม่นะคะคอมเมนต์ในเพจใหญ่ๆนะคะหลักพันหลักหลักหลายพันหลักหมื่นนะคะหกวันหกวันแล้วก็ต่อด้วยกำลังจะวันที่หกนะวันที่เจ็ดก็กำลังครบกำลังจะเริ่มใหม่ก็โดนอีกสองวันนะคะ ต่อไปอีกก็เป็นแปดวันนะคะ ไปรีมิกของไผก็ได้นะคะ ของใครก็ได้อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ร้านก็รีมิกได้เด้อหรือพูดสัก สิบวิยี่สิบวิหรือเพื่อนบ้านใหญ่ก็ดีต่อเรานะคะ อย่าลืมกันจับมือจูงมือไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วนะคะ เพื่อนเพจเล็ก ๆ ก็มีความสำคัญก่อนที่จะมาเป็นพื้นที่ได้ยินข่าวฝนตกแอบดีใจมากๆเลยเลย ดูตามข่าวแล้วก็ดูอ่ะดูตามเฟซเห็นหลายพื้นที่ตกเนาะขอนแก่นฝนตกแล้วดีใจมากๆเลยอย่างน้อยๆก็ดีใจขอบคุณเพื่อนๆทุก ๆ คนสำหรับการมาเป็นผู้ติดตาม การมากดเม้นต์การมากดไลค์การมาแชร์ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆ ได้มีความผิดอะไรที่โดนมาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนั้นโต้แย้ง เพราะว่าคิดว่ามันเป็นโพสต์ปกตินะคะ เสร็จแล้วก็ผ่านมานะคะนิชาผ่านการโต้แย้งอยู่นะคะ แล้วก็ได้นะคะก็ผ่าน แต่ว่าสองค่ะสิ่งใดที่เราไปช่วยเขาสักวันหนึ่งถึงเขาจะยังมาไม่ถึงในวันนี้เขาก็ต้องมาค่ะพอนิชาก็เริ่มจากในเพจนี่มีผู้ติดตามศูนย์ เพจแล้วก็อนาคตก็เปิดเลี้ยวได้ในเพจนะคะ เพราะว่านิชาก็ตั้งใจที่สิเดินทางบนเพจนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่าการติดขัดอะไรต้นฉบับอะไรต่างๆนิชาก็เอาออกหมดแล้วนะคะตรงจุดนี้นะคะ ในส่วนของบอกว่าบ่ต้องบล็อกนะคะ อ่าบ่ต้องบล็อกนะคะ ก็อาจจะเป็นซ่อนหรืออะไรไปก็ได้ ถ้ามองดูแล้วมันอาจจะไม่เหมาะสม แต่เดี๋ยวนี้ก็ถ้าทุกคนสนค่ะเนาะกับว่าสิมาเว้าสู่กันฟังแล้วก็อยากได้ประสบการณ์จากเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ ว่าเพื่อนๆคนใดที่มีประสบการณ์ดีๆก็เอามาแลกเปลี่ยนเอามาชาพัตตะลุย แต่ช่วงหลังก็คือด้วยความที่นิชาก็ มีภารกิจหลายๆ แล้วก็ดันสองช่องเข้ากับบริเหตุอ่ะเราก็ทำคนเดียวบางทีอาจจะให้นะคะ ก็เลยไล่บ่ได้นะคะ ก็เลยขออนุญาตมาไล่ตอนกลางคืนอาจจะชนกับเพื่อนๆหลายคนก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะใครสะดวกเดินผ่านไปผ่านมาแวะเวียนมาเยี่ยมบ้านนิชาหน่อยนะคะ แวะเวียนมาเยี่ยมบ้านตกนะคะ อากาศร้อนมากเหมือนเดิมร้อนแห้งนะคะร้อนแห้งนะคะเมื่อนี้พี่นิชากะทานแต่นมนะคะบ่ทันได้ทานเขานะคะ ในตอนนี้แล้วก็อาจสิบ่ทานกับฝนตกเพิ่งหยุดจะอู้บ่อดทนมันก็ไปบ่ได้ทุกๆงานเหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับการทำเป็นครีเอเตอร์เหมือนกันนะคะดิฉันขอเป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะบอกว่าท่านจะเป็นครีเอเตอร์ใหม่ครีเอเตอร์เก่าหรือจังไดก็แล้วก็เร่งเล่าในการที่สิทำเนาะค่ะ เพื่อให้เฮาสามารถเดินต่อไปได้นะคะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็ไปบ่ได้เฮาก็ต้องหยุดเฮาเดินทางมาไกลแล้วเว้นวรรคเพราะว่านิชาต้องไปเฮ็ดนำอ่าเฟซส่วนตัวนำนะคะ แล้วก็พยายามสิด้านเพจให้เป็นหลักเลยนะคะ ตอนนี้ก็พยายามหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ปัญหาอุปสรรคของนิชากับตอนนี้ก็สนับสนุนเฮาเนาะค่ะเนาะนิชาก็เชื่อเส้นนั้นนะคะ ว่าทุกคนสิสามารถเดินทางในเส้นทางนี้ได้เฮายิ่งเฮาอยู่เพิ่มขึ้นเฮาก็สิได้เทคนิคบ่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่ามีอย่างติดพันกับบ่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะกับบ่รบกวนเวลาทุกท่านหลายนะคะ ที่แรกว่าสิเริ่มไลฟ์ที่ตอนกลางวันแต่ติดภารกิจมากมายตัวเอง แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องสุจิตาด้วยมาให้กำลังใจพี่สาวทุกทุกรอบไลฟ์เลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าไม่ติดภารกิจเนาะค่ะเนาะพี่นิชามาก็อย่าลืมนะคะ แวะเวียนมาด้วยนะคะ แวะเวียนมาส่งกำลังใจด้วยนะคะ เพราะว่าการต้องการกำลังใจหลาย ๆนะคะ ในการที่สิกล่าวเดินไปนะคะ ว่าบางทีเขาไม่รู้เขาก็อาจจะ อะไรแบบนี้หรือการที่เขาแท็กแบบสิ่งที่มันเป็นการแชร์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเราทำ creator บางทีพยายามลงคลิปนะคะสุจิตาน้องสาวลงคลิปเด้อลงคลิปให้เยอะๆเหมือนเดิมจะมีมากมีน้อยถ้าไม่มีคลิปก็อาจจะไปรีมิเนาะค่ะเนาะกลับมานั่งพูดคุยกันเป็นจังไหนแน่ยอดวิวกับเตืองขึ้นบอนี่นะคะบ่เป็นอย่างเด้อลงคลิปหลายๆเอานะคะลงคลิปเยอะๆเอาเมื่อวานพินิชาอยู่กับตัวเราเป็นหลักที่เหลือเขาก็จะเป็นคนพิจารณาให้เราเองในทุกๆเรื่องราวเนาะค่ะเนาะนิชาก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะใครผ่านไปผ่านบ้างติดขัดอะไรก็ถามได้นะคะน้องสุจิตาถ้าพี่นิชามีอะไรที่บอกได้ก็จะบอกพี่ น้องสุจิตามีอะไรดีๆจะแนะนำพี่ก็บอกมาเลยนะคะเพราะว่าเฮาคุยกันเฮากับรุ่นนี้ก็จะเป็นตอนเย็นเลยล่ะค่ะในการที่จะมาไหลนะคะจะมีบางวันเท่านั้นนานๆจะได้ไหลในตอนเที่ยงนะคะกับมีบางนะคะแต่ว่าหน่อยแห้งนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนเย็นหรือตอนไหลที่สิบหก สิบเจ็ดมื้อนี้นะคะสิบหกมื้อนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะมื้อนี้นิชากับมาพบปะเช่นเดียวเช่นเดิมนะคะมากับมาดักลงไปได้นะคะว่าเราจะไหลเด่นตอนใดก็คือเมื่อได้สะดวกก็ไหลตรงนั้นเลยนะคะว่าเมื่อได้สะดวกนะคะใครผ่านไปผ่านมานิชาก็ยินดีทักเพจน้อยๆผู้หญิงตัวเล็กๆน้ำหนักเยอะๆนะคะเพจนี้นะคะมาให้กำลังใจนิชาเนี่ยนะคะนิชากซีว่าพูดคุยไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะนิชากับพูดไปเรื่อยๆนะคะพูดทุกเรื่องเล่านะคะการที่เฮาสิได้รับการ คอมเมนต์หรือการติดตามหรือการหยอดกดไลค์กดแชร์เฮาก็ต้องไปซอยเขาก่อนนักมาอ่าพูดคุยทักทายนะคะอยากมาขอกำลังใจนะคะใครผ่านไปผ่านมากอะมาเป็นเพื่อนนิชาเนี่ยค่ะหลักๆเลยนิชานี่นะคะจันทร์ถึงศุกร์ถึงเสาร์เนาะค่ะเนาะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาคุยเรื่องสัพเพเหระต่างๆนะคะมื้อนี้ก็มาเหมือนเดิมมาตอนกลางคืนนี่แหละค่ะมันจะอากาศเย็นๆเนี่ยเนาะวันนี้ฝนไม่ตกอีกเหมือนเดิมนะคะที่บ้านนิชาสีใจได้ทุกวันนะคะเป็นน้องสาวก็ที่น่ารักอีกคนนึงนะคะน้องสุจิตตาอยู่ที่ขอนแก่นนะคะขอนแก่นฝนตกอีกไหมคะวันนี้ศรีสะเกษก็ยังไม่ดีลงเขาลงไปนะคะลงไปค่ะลงไปเยอะๆนะคะช่วงนี้นิชาก็สังเกตให้สังเกตได้ว่าผู้ติดตามของนิชาแล้วก็ประสิทธิภาพในการมองเห็นบอกสู่นิชาฟังเนี่ยนะคะนิชากับสิได้ หูแล้วก็สิได้เอาไปเป็น อ่า ในการปรับปรุงการเหตุเพจของนิชาเหมือนกันนะคะ ลงคลิปเยอะๆลงคลิปบ่อยๆนะคะตื่นขึ้นมาก็ลงไปเลยค่ะนะคะไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรนะคะพยายามนะคะพยายามนะคะสู้ต่อไปหน้าที่นะคะเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อรับชั่วโมงหน้าที่เพิ่มขึ้นนะคะนี่นิชากลับมาทักทายพูดคุยมาพบเจอกันเหมือนเดิมนะคะเมื่อนี้นิชากลับมาคุยค่ะกับพร้อมที่สิแลกเปลี่ยนแล้วก็มาขอกำลังใจจากทุกๆท่านแล้วก็มาขอความรู้จากทุกๆท่านเช่นเดียวกันไผมีอย่างดีๆก็มาบอกนิชานะคะมาแนะนำนิชานำนะคะเพื่อใส่เดินก้าวป่ารู้จักบ้างคนรู้จักเยอะแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆหรือเพจสวยๆอย่างนี้นะคะบางทีนะคะคนรู้จักเขาเขาก็มาคอมเมนต์นะของคนที่แท็กเราเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทั้งพวกที่ดูแล้วละเมิดอะไรแบบนี้เข้ามานะคะมีหลากหลายนะคะแล้วก็บางทีก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเลยมาพร่ำรำพันอยู่ตะมากขึ้นทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่หรือมาเห็นนิชาแล้วแต่ก่อนเพื่อนเก่าก็หายไปเพื่อนใหม่ก็บ่ค่อยมีนิชาเองก็บ่ได้แม่นว่าสิไปเล่งแห้งแต่ว่าก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะเฮาเน้นคุณภาพนะคะเป็นจอบ ถ้าเรารับเป็น job เป็น job บางงานเราก็ได้มูลค่าเยอะบางงานเราก็ได้มูลค่าน้อยเพราะว่าประสิทธิภาพต่างๆนะคะกับการดันช่องต่างๆจังหวะและโอกาสหรือการการเป็นโชเชียนยิ่งถ้าเราเปิดสาธารณะอย่างเช่นเราเปิดในเฟซส่วนตัวนี่เจอมาเลยนะคะหลากหลายเรื่องราวเข้ามาใน inbox เยอะแยะมากมายนะคะต้องดูแล inbox เราด้วยนะคะถ้ามีต่อเราเลยนะคะเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยววันดีคืนดีมาสแปมเราอีกแล้วก็ยุ่งเลยนะคะเพราะว่าอยู่ดีๆมีคนมาสแปมทั้งๆที่เราอ่ะแบบว่ามันดูเป็นซึมเศร้าหรือเป็นสิ่งที่มันเป็นด้านลบอะไรแบบนี้ก็ไม่ดีนะคะบันทึกกิจกรรมบันทึกกิจกรรมถ้าไม่จำเป็นนะคะมาตอนกลางวันก็เห็นเพื่อนๆเขาก็มีเพื่อนกันหลายเนาะค่ะเนาะแต่วันนี้ชาก็คือบ่ได้ไล่บ่อยแล้วนิชาบ่ได้เป็นคนที่ตลกมากไม่อย่างนะคะเทใครแล้วก็ไม่ไป ละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่ไปละเมิดกฎชุมชนถือว่าดีทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปสั้นคลิปยาวก็มีเพิ่มขึ้นอยู่นะคะหลังจากออกมาไลฟ์สดแล้วก็ไปกลับไปกลับไปกดคอมเมนต์เพื่อนไปดูคลิปเพื่อนแล้วก็คอมเมนต์เพื่อนอย่างน้อยๆเราไปมันก็มีบางส่วนที่เขากลับมาให้เราเพื่อนเก่าๆก็เห็นนิชาแล้วนะคะมากกดติดตามมากกดแชร์นี่กัเท่ากับว่าหนึ่งเป็นหนึ่งตัวคูณของการอ่าหน้าที่ชั่วโมงที่เพิ่มขึ้นวันนี้ในมือนี้ในเพจของนิชา